ดูนะคะนี่ แก๊งเดอะเป็ดนะคะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดต้นไม้คลอง15นะคะแต่ว่าเรา แวะซื้อ ปลานิดนึงนะปลาเอาไปวางไว้คู่กับ น้องเป็ดนะคะปลาปูนปั้นนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะอ้อมไปนะอู้ดูมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เลือกสรรเลยนะคะ ก็เป็นร้านเดียวกันกับที่เราเคยซื้อ ต้นดอกทานตะวันนะคะที่เป็นแบบว่ากังหันนะคะ นี่เป็นเขาอยู่ร้านแรกเลยนะ ร้านแรกเดี๋ยวพาไปดูนะนี่น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ อันนี้นะคะนี่ดูตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย นะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็ซื้อร้านแรกนี้นะคะเพราะว่า คราวที่แล้วเล็งไว้แล้วแล้วไปดูที่อื่นก็ไม่มีนะคะก็ต้องมาซื้อที่นี่เป็นรูปปลานะคะ เดี๋ยวจอดรถกันก่อนไหนดูสิ นี่ร้านนี้นะคะข้างหน้าเลยนะก่อนถึงเซเว่นนะคะ นี่เดี๋ยวจอดชดหน้าเขาจะออกได้ไหมเนี่ยถ้าจอดข้างหน้าเนี่ย โอเคเดี๋ยวจอด เนี่ยหลังจากเราจอดรถแล้วนะเดี๋ยวเราลงมาดูนะ ว่าจะมี ปลาหรือเปล่าปลานิโม่เอาไปแทนปลาวาฬก่อนก็ได้ เอาสีฟ้าก็น่าจะได้อยู่นะคะ เดินดูแล้วรอบนึงไม่น่าจะมีของนะ มันหายไปแล้วอ่ะอาจจะขายไปได้แล้ว นี่นะคะ โอ้โหดูของเขา ฝนเหมือนจะตกเลยนะคะวันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ เอ๊ะแม่เคยเห็นนะว่ามันมีปลานีโม่ขาย พี่ขายไปแล้วแน่เลยอ่ะ นี่ข้างหน้านะคะนี่เราก็ซื้อ ร้านนี้นะคะดอกทานตะวันเนาะซื้อไปแล้ว เอ๊ะปลานีโม่ไปไหน อ๋ออยู่นี่นี่ไง ปลาแต่มันตัวเล็กไปไหมเนาะเนี่ย แต่อยากได้เป็นสัญลักษณ์ของปลาวาฬไง <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่ถามพี่เขาก่อนนะ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันก่อนนะพอดีพี่เขาขายเป็นแบบ3ตัวเป็นฝูงเลยนะคะ ปลานีโม่ของเราเราก็ยังไม่ได้อยากได้มากนะเดี๋ยวแม่ต้องไปหาคนที่ปั้นเป็นรูปปลาวาฬอยากได้รูปปลาวาฬเนาะ ดูร้านนี้แม่ก็แนะนำนะมีของเยอะเชียว นะคะก่อนถึง 7-Eleven ที่เลี้ยวซ้ายเข้าไอ้นี่นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้า คลอง15ตลาดต้นไม้นะ นี่นะคะเดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายนะคะเข้าตลาดคลอง15กันดีกว่า มัวนิดนึงนะฝนตกแล้วเดี๋ยวเราแวะซื้อกล้วยเห็นไหมใครๆก็ต้องมาซื้อกล้วยป้าเจ้านี้นะคะ นี่ซื้อกล้วยกันก่อนนะ นี่นะคะ ดูนะว่า เราก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะมีร้านต้นไม้อีกเยอะเลยนะที่อยู่ด้านหลังเนาะ หลังจากเราไปซื้อขี้วัวมาแล้วนะคะกับดินเนาะเอาไว้ปลูกต้นไม้ เติมดินนิดนึงนะคะ นี่ มีไม่ใช่แค่ถึงวัดนะ เลยวัดแล้วก็ทั้งโค้งซ้ายโค้งขวาออกมาเนี่ยนะคะมันก็มีต้นไม้หลายต้นเลยหลายร้านเลย นะคะนี่ คือคุณแม่ Amazing มากเลยนะเราขับเข้ามาในตลาดต้นไม้คลอง15นะ แล้วเราจะเจอวัดอยู่ซ้ายมือใช่ไหมแล้วเราก็เลี้ยวขวาใช่ไหมคะ นี่เราขับมาประมาณ เกือบ5 นาทีแล้วอะ ยังไม่สุดอีกนะจริงๆข้างหลังนี่ยังมีร้านต้นไม้อีกเยอะเลยนะคะ ขับมาเกือบแบบ 4-5 กิโลยังมีเนี่ยร้านต้นไม้ของ ชาวบ้านนะว่างๆใครขับรถมานะมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ดูสิเนี่ยเห็นไหมเขาก็แบบเผลอๆข้างหลังนี่ราคาน่าจะถูกกว่าข้างหน้าอีกนะคะนี่ ยาวมากอ่ะ ตอนนี้นะคะแม่ก็มาอยู่ที่ ร้านสวนป้าลำดวนนะคะอยู่ท้ายๆนะเพื่อนๆลองมาดูกันนะหรือไม่ก็โทรมาถามเขาได้นะ คุณแม่ซื้อรูปน้องหมีไปนี่ หมีตัวเล็กกับหมีตัวใหญ่นะเห็นไหมนี่ มีช้างมีอะไรแบบไม้ดัดเยอะเลยอ่ะ ก็ราคาไม่แพงนะคะ ก็ลองดูกันได้นะมาดู ไอ้แม่เอาหมีตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งแล้วก็ หมีตัวเล็กตัวหนึ่ง ป้ารวมกันก็ให้ 1,500 เนาะ บอกแม่ 1,500 นี่ <laughs> เอาขึ้นรถกันอยู่ นี่ กระถางอย่าแตกนะหมีมันน่ารักจริงๆอ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะแบบถ่ายตอนนี้นี่อ่ะมาให้ดู นี่ตัวใหญ่นะโอ้พุงอ้วนมากเลยลูก เป็นรูปหมีรูปช้างจริงๆจะซื้อเป็นรูป อะไรอ่ะรูปเป็ดรูปปลาแต่พี่เขาบอกไม่มีนะคะ แล้วเดินมาเห็นน้องหมีทนความน่ารักของน้องหมีไม่ได้นะคะ นี่มีช้างช้างยกมือก็มีนะ แต่ว่า อาจจะอยู่ในนี้มันอาจจะมองไม่เห็นชัดมากนะคะ น้องน่ารักน้องน่ารักเขาก็มีลูกโลกนะแล้วก็เป็น Merry Christmas นะคะ นี่ต้นไม้สูงๆอันนี้แม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นอะไรดูพี่หมีหมีเล็กกับหมีใหญ่ของแม่ โดนมัดนะคะนี่ <laughs> ไม่ใช่คนโดนอุ้มนะคะแต่ว่าเป็น น้องหมีโดน ครอบคลุมอยู่พี่เขาก็อันนี้ให้นะคะแม่ต้องยิ่งขับช้ากว่าเดิมอีก <laughs> นี่นะคะ เราก็ซื้ออะไรนี่ ดินนะคะไม่รู้ว่าดินอันไหนเป็นอันไหนแต่นี้ยังไม่เคยก็ลองนะคะถุงละ10 บาทเองอะค่ะ ร้านประเสริฐของแม่นะคะ นี่อันนี้ ขี้วัวนมนะคะ50 บาท เริ่มเลย บ๊ายบายเดี๋ยวอันนี้นะเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนะคะเดี๋ยวแม่ไปเดินดูต่อนะมะไฟ ละมุด
ชมพู่ทับทิม
ชมพู่
ชมพู่
เงาะโรงเรียน
เงาะ
ฝรั่ง
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่ง ละมุดสาลี่ยักษ์คืออันไหนนะพี่ อ๋อเราไม่เอา ที่ตีไปเอา150มาข้างหลังอ่ะ
นี่ไงนี่ละมุด
เอาไหน
สาลียักษ์
อ๋อนี่ละมุดสาลี่ยักษ์อันนี้
พันธุ์เดียวกันค่ะ
แต่ว่ามันอันเล็กอันใหญ่ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนเสาวนีไม้ไทยนะคะ เราก็จะมาชอบมาซื้อป้านะแต่วันนี้ป้าไปปลูกต้นไม้ให้ลูกค้านะคะเดี๋ยวลุงอยู่แทนเนาะ สองนะคะอันนี้อะไรนะพี่ขออีกทีหนึ่ง
ไฟ
มะไฟ ละมุดสาลี่ยักษ์ต่อมาเป็นอะไรสาม
ชมพู่ทับทิมจันทร์
ชมพู่ทับทิมจันทร์
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
ฝรั่งกิมจู
ปิดท้ายด้วยฝรั่งกิมจูนะคะ อันนี้เป็น คำเรียกร้องจากพี่ตีนะคะนางว่านางจะลงแล้วเดี๋ยวฝนตกนางคิดว่านางน่าจะรอดเอาอยู่ นะครับ อีกสองต้นคืออะไรคะลองกอง
ลองกองกับน้อยหน่าค่ะ
น้อยนา
นี่เป็น
แล้วก็มีทุเรียนไปสู้ยายนิดนึงนะซื้อไปคู่ซื้อไปอันหนึ่ง อีกคู่หนึ่งอ๋ออีต้นใหญ่นั้นคือละมุดสาลี่ยักษ์ คุณแม่ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นิดนึงเพราะว่ามันจะจำไม่ได้ โอ้นี่นะคะพี่เขาก็ยกขึ้นรถไปเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า เขาก็จะสลับวางกันนะคะ <laughs> อย่านะอย่านะ <laughs> เดี๋ยวเป็นข้ออ้างนะ <laughs> โอเค ได้นี่นะคะผลงานของเราในวันนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราโอนตังค์ให้พี่เขาก่อนนะ อันนี้นะคะ หงเปาซื้อนะคะฝรั่งนะคะฝรั่งแดงข้างในนะ นี่นะคะเราก็เอาต้นไม้นะคะมาไว้ใต้ต้นจามจุรีของเราก่อนนะ เดี๋ยวให้เขาพักนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันค่อยเอาลงดินนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอยู่บ้าน เป็นของตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราลด พี่ จามจุรีอยู่นะคะเขากินน้ำเยอะนิดนึงเนาะต้นใหญ่ นะคะ